ใครที่กำลังมองหาเลนส์ตัวหนึ่งสำหรับชาว APS-C แล้วก็ใช้กล้องนะครับไม่ว่าจะเป็น Sony E mount Fuji X mount นะครับหรือ Nikon Z mount นะครับในช่วงระยะประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ มิลนะครับผมบอกเลยว่าตัวเลือกตัวนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆครับตัวนี้นะครับก็คือเจ้าตัว viltrox สิบห้า mm f หนึ่งจุดเจ็ด นะครับซึ่งต้องขอขอบคุณนะครับทางร้าน Snapshot ด้วยนะครับที่ส่งมาให้เรานะครับรีวิวกันในคลิปนี้ โดยกล้องนะครับที่ผมจะใช้ในคลิปนี้นะครับก็คือจะเป็นเจ้าตัว Sony หกพันเจ็ดร้อย นะครับกล้อง APS-C ตัวโปรดของผมนะครับที่บอกเลยว่ารักมากๆนั่นเอง แล้วก็ยิ่งใส่กับเจ้าตัวเลนส์นะครับเจ้าตัว viltrox สิบห้า มิลตัวนี้บอกเลยว่าเป็น combo ที่ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับถามว่าผมจะเอาเลนส์ตัวนี้มาใช้งานประจำทำไมนะครับก็ต้องบอกว่าปกติแล้วอ่ะในมุมนั้นนะครับก็คือโต๊ะทำงานของปูนใช่ปะจะใช้ เอ หกพันเจ็ด นะครับบวกกับเจ้าตัวนี้คือเจ้าตัว สิบหกมิล f หนึ่งจุดแปด ตัวนี้เป็นเลนส์ที่ดีมากๆนะแต่ด้วยความที่เป็นเจ้าตัวเลนส์ full frame นะครับคือมันก็ดีมากๆแต่ในการใช้งานจริงปูนต้องการระยะประมาณ ยี่สิบสี่ นะครับในการใช้งานที่หน้าโต๊ะทำงานใช่ไหมสองบางทีผมต้องการเลนส์ที่มันมีความกว้างนะครับเพื่อไปใช้กับกล้องผมก็คือ Sony เอ เจ็ด Mark สี่ ตัวนี้แหละก็เลยเฮ้ยไหนๆก็ตัว Viltrox เปิดตัวนี้ออกมาแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออน่าสนใจดีนะครับก็เลยขอทาง Snapshot มานะครับก็อย่างที่บอกไปขอขอบคุณทาง Snapshot ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะไปให้ตัดต่อนะครับแปะไว้ว่ามุมปกตินะครับที่ปูนใช้งานนะครับมันเป็นประมาณไหนนั่นเองซึ่งปกตินะครับในคลิปที่ใช้เจ้าตัว setup เนี่ยก็จะอยู่ในช่องนะครับแวดวงฟุตบอลนะครับแล้วก็ช่อง Sperman นะครับแล้วก็จริงๆก็คือคลิปล่าสุดที่ใช้ setup นี้เลยนะครับก็คือเจ้าตัว Keychron เค สิบ เอช ดี นะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฮ้ยหลังจากผมไปลองใช้งานจริงแล้วนะครับมันเป็นยังไงบ้างแล้วผมบอกเลยว่าเฮ้ยมันน่าสนใจจริงๆครับเราพูดถึงสเปคตัวนี้กันก่อนนะครับตัวนี้ก็คือระยะนะครับเทียบเท่ากับเจ้าตัว สิบห้า มิลใช่ไหมพอเป็นเจ้าตัว สิบห้า มิลนะครับพอใส่ APS-C คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับจะได้ระยะนะครับที่ประมาณ ยี่สิบสองจุดห้า มิลซึ่งก็จะเป็นระยะนะครับที่กว้างกว่าเจ้าตัว iPhone นิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้กว้างขนาดนั้นนะครับเทียบกับ iPhone ก็คือจริงๆถ้าเราใช้ Sony ใช่ป่ะเราเปิดการสั่น Active ก็จะประมาณนะครับเฟรมประมาณ iPhone เลยซึ่งก็ถือว่าเฮ้ยการใช้งานจริงนะครับค่อนข้างจะโอเคมากแล้วก็ค่ารอบแสงนะครับตัวเนี้ยกว้างสุดนะครับที่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด ซึ่งก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับคือด้วยความที่ผมเข้าใจเองนะว่า Viltrox พยายามให้มันโดดเด่นนะครับกว่า เอฟ หนึ่งจุดแปด ก็เลยใส่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด มาแต่พอใช้กับกล้องเก่าๆบางรุ่นนะครับมันจะไม่รองรับนะครับที่เป็น เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด ก็อาจจะมีปัญหานะครับให้เราไม่สามารถปรับไปได้ก็สามารถปรับนะครับได้แค่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นั่นเองซึ่งจริงๆต้องบอกว่าด้วยความ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด ก็จะเหมาะกับแสงน้อยมากๆนะครับแล้วก็สามารถละลายหลังได้ด้วยนะครับแม้ว่าคุณจะใช้เลนส์ APS-C แล้วก็เลนส์กว้างถึง สิบห้า มิลนั่นเองนะครับตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับจะได้มอเตอร์โฟกัสนะครับที่เป็นเจ้าตัว เอส ที เอ็ม มอเตอร์นะครับซึ่งเร็วเงียบนะครับแล้วก็แม่นยำประมาณหนึ่งนะครับซึ่งรวมๆด้วยราคานะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคซึ่งน้ำหนักเลนส์เปล่าๆตัวนี้นะครับเบาแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมเท่านั้นนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะเบาแล้วก็ในเนี้ยก็จะมีชิ้นเลนส์นะครับทั้งหมด สิบสอง ชิ้นเลนส์แบ่งเป็น สิบ กลุ่มเลนส์ซึ่งมีชิ้นเลนส์พิเศษนะครับถึง แปด ชิ้นนะครับมี อี ดี สาม ชิ้น เอช อาร์ สาม ชิ้นนะครับแล้วก็ Spherical สาม ชิ้นเพื่อช่วยแก้นะครับอาการบกพร่องต่างๆของภาพนะครับเช่นอาการโค้งเอยนะครับรวมถึง C อง ซี เอ นะครับเอยนั่นเองนะครับแล้วก็ฟิลเตอร์ตัวนี้จะมีขนาดนะครับ ห้ ห้าสิบแปด มิลโฟกัสใกล้สุดนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสาม เซนติเมตรนะครับแล้วก็ตัวหน้าเลนส์ตัวนี้นะครับจะเคลือบนะครับการรองน้ำรองฝุ่นคราบสกปรกไว้ด้วย แต่ตัวเลนส์อาจจะไม่ได้เป็นเจ้าตัว Weather Seal นะครับใครเอาไปลุยหนักๆอันนี้อาจต้องระวังนิดนึงเนาะแล้วก็ถ้าเรานะครับดูลงตูดนะครับตรงเนี้ยก็จะเห็นนะครับเจ้าตัวพอร์ตที่เป็น ยู เอส บี-C นะครับทำให้เราสามารถ up firmware ตัวเลนส์ได้ด้วยนะครับก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆนะครับลองกราฟนะครับเจ้าตัว Exit ไฟด้วยมี Aperture Base นะครับอยู่ที่ เก้า ใบก็ bokeh ได้โอเคนะครับแล้วก็ bokeh ตัวนี้นะครับก็มาด้วยนะครับเจ้าตัว base วัดรูรับแสงนะครับที่ เก้า ใบทำให้ bokeh ค่อนข้างจะกลมเลยนั่นเองนะครับยังไงเรามาดูรอบตัวกันนะครับของเจ้าตัว Viltrox สิบห้า เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด ตัวนี้ครับโดยรอบตัวครับของเจ้าตัวเลนส์ สิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด ตัวนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากครับก็มีขนาดนะครับที่ค่อนข้างจะเล็กแล้วก็เบามากๆนะครับมีโลโก้บอกเนาะว่าเฮ้ย สิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด นั่นเองนะครับไม่ได้มีพอร์ตอะไรพิเศษแต่มีรู ยู เอส บี ตรงนี้นะครับไว้สำหรับ up firmware ต่างๆ ตัว hood นะครับก็จะเป็นแบบกลีบดอกไม้เนาะเมื่อเราไม่ได้ใช้นะครับก็ออกได้ ก็มีขนาดนะครับแค่เท่านี้เท่านั้น ก็พอใส่กับ เอ หก เจ็ด นะครับก็จะมีขนาดประมาณนี้เนาะแล้วก็ถ้าเราเทียบนะครับกับเลนส์ค่าย ซึ่งผมไม่ได้มีเลนส์ เอ พี เอส ซี ของค่ายนะครับก็เทียบกับ สิบหก มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด ตัวนี้นะครับก็มีระยะใกล้กันแต่ สิบหก มิลจะได้เป็นเจ้าตัว full frame นะครับก็ให้ดูเทียบกันเฉยๆเนาะแล้วก็ถ้าเราเทียบกับอะไรดีเทียบกับแบต Sony นะกันก็จริงๆความสูงเกือบๆเท่ากับแบต Sony เลยครับก็ลองดูกันได้เนาะประมาณนี้ครับเรามาดูไฟล์ที่ได้ครับจากเจ้าตัว Viltrox สิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด กันนะครับก็ความกว้างนะครับเมื่อเราถ่ายนะครับในสวนเนาะก็จะประมาณนี้ครับก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าจะประมาณ iPhone นั่นเองนะครับลองถ่ายนะครับ product ใกล้ๆเนาะก็อันนี้ลองถ่ายเป็นรองเท้า Salomon นะครับก็ให้ความเบลอนะครับที่ดีแล้วก็ผมว่ามุมมองเป็นมุมมองที่ค่อนข้างจะดีเลยนะครับประมาณนี้ แล้วก็ลองอ่ะถ่ายประมาณหนึ่งส่วนสี่นะครับของตัวเนาะประมาณถึงหัวถึงหน้าอกนะครับความเบลอที่ได้คือดีมากๆเลยคือดีกว่าที่ผมคิดไว้ตั้งแต่แรกอีกนะเอออันนี้ค่อนข้างจะโอเคนะครับแล้วก็สีสันประมาณนี้นะครับก็ความคมความคมอ่ะซูม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังถามว่าคมสุดไหมผมว่าโอเคนะลองเรายี่สิบหกล้านนะครับได้โอเคเลยประมาณนี้นะครับฟึบอ่ะหน้าแบบดีทง detail นะครับผิวหน้า ก็ยังออกมานะครับได้ครบครันลองความเบลอนะครับอันนี้ถ่ายแบบใกล้สุดนะครับอ่ะผม process ใส่ Creative Look อ่ะเป็นอ่า Vivid นะครับอ่ะ Vivid หนึ่ง ลดแสงหน่อยก็ประมาณนี้นะครับอันนี้โฟกัสใกล้สุดเนาะก็ถือว่าเฮ้ยทำออกมาได้โอเคนะโฟกัสได้ใกล้นะครับพอสมควรเลย ก็ลองไปเรื่อยๆนะครับหน้าชัดหลังเบลอ อ่าประมาณนี้ ฟึบอ่าลอง ก้มหน่อยนะครับก็ได้ประมาณนี้ครับก็ยังเห็นฉากหลังอยู่แต่ก็มีความเบลอนะครับโอเคมันคงไม่ใช่ bokeh นะครับเหมือนพวกแบบเลนส์ห้าสิบมิลแปดสิบห้ามิลอะไรแบบนี้แต่มันเป็นเลนส์ที่เบลอแล้วก็ยังเห็นฉากหลังนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรนะครับแต่ก็ไม่ได้รบกวนนะครับสายตามากนั่นเองครับอันนี้คือตัวอย่างวิดีโอนะครับที่ได้จากเจ้าตัว Viltrox สิบห้า เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับพอเราคูณแล้วอ่ะมันก็จะได้ประมาณยี่สิบสองมิลนะครับความกว้างก็จะประมาณนี้แหละอันนี้คือสุดแขนละแล้วก็เราเปิดประมาณ เอฟ สอง นะครับความเบลอที่ได้ก็จะประมาณนี้จริงๆก็คือเห็น bokeh สวยอยู่นะถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับเสียงอาจจะไม่ค่อยดีเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ต่อไมโครโฟนนะครับแต่ ก็ให้ลองดูว่าเป็นยังไงบ้าง การสั่นตอนนี้ก็เป็นการสั่นแบบ standard นะครับ อันนี้นะครับก็ไม่ได้ถือแบบแบบตั้งใจนะครับ ก็ถือแบบคนปกติเวลาที่ถือถ่ายเนาะเดี๋ยวผมจะ swap นะครับไปที่การสั่นเนาะแบบ Active ครับ ตอนนี้นะครับก็เปิดเป็นการสั่นแบบ Active นะครับ ก็จะเพิ่มความนิ่งนะครับให้กับเจ้าตัวคลิปนะครับของคลิปนี้นั่นเองนะครับ ก็ลองดูเนาะ ผมเปิดโหมด S นะครับ อาจจะไม่ได้คุม motion blur สักเท่าไหร่ แต่ก็คิดว่าน่าจะโอเคอยู่นั่นเองนะครับ ก็ลองดูกันได้ว่าเฮ้ยวิดีโอเป็นยังไงแล้วก็เนี่ยลองดูโฟกัสนะครับ อ่ะวืดวาดไหมอ่ะลองดูนะครับโฟกัสได้ใกล้ที่สุดประมาณนี้ อ่ะ ก็ลองดูกันได้นะครับ ประมาณนี้ครับ ก่อนที่เราจะมาสรุปกันนะครับ เราพูดถึงด้านของคู่แข่งตัวนี้กันว่าในวันนี้มีคู่แข่งอะไรบ้างนั่นเองนะครับ อย่างแรกที่จะพูดถึงนะครับก็คือคงเป็นในเรื่องของเจ้าตัวเลนส์ค่ายแหละ ตัวนี้รองรับ E รองรับ Z mount นะครับ รองรับ X mount เนอะตัวแรกครับคือ Sony สิบห้า mm f หนึ่งจุดสี่ G นะครับ ตัวนั้นราคาแพงมากคือ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณภาพยอมรับครับว่ามันดีกว่ามาก แต่ด้วยราคาต่างกัน สี่ เท่าอ่ะลองดูตามความเหมาะสมของตัวเองนะกันว่าคุณไหวไหมนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนั้นอ่ะสิ่งที่มันดีกว่าอย่างแรกคือโฟกัสแหละและคุณภาพที่ดีกว่าอย่างแน่นอน Material ตัวเลนส์ก็ดีกว่านะครับ ถ้าเป็นในฝั่ง fuji ก็จะมี สิบหก มิล f สองจุดแปด อาร์ ดับเบิลยู อาร์ นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย มี สิบหก มิล f หนึ่งจุดสี่ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ เหมือนกันนะครับก็อยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย สองตัวนี้ยอมรับนะครับว่าผมยังไม่เคยจับเนาะก็เลยยังไม่กล้าพูดนะครับตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของนอกค่ายเหมือนกันนะครับจะเป็นเลนส์ญี่ปุ่นเนาะก็คือเจ้าตัว Sigma สิบหก มิล f หนึ่งจุดสี่ ดี ซี นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวซีรีส์ Contemporary แล้วก็เป็นสำหรับ เอ พี เอส ซี เนอะตัวเนี้ยเป็นเลนส์ที่ดีมากๆคุณภาพดีมากๆนะครับเป็นเลนส์นอกค่ายญี่ปุ่นงานประกอบดีได้ เอฟ หนึ่งจุดสี่ แต่น้ำหนักนะครับก็คูณ สอง ไปเลยนั่นเองครับแต่ที่ใกล้เคียงสุดคือเจ้าตัว Yongnuo นะครับ วาย เอ็น สิบหก มิล f หนึ่งจุดแปด นะครับตัวเนี้ยราคาพอกันนะครับ หกพันเก้าร้อย เท่ากันแต่ชื่อเสียงยอมรับนะครับว่า Viltrox แล้วก็เวลาที่เราซื้อเนอะเราก็สบายใจกับเจ้าตัว Viltrox มากกว่านั่นเองนะครับอันเนี้ยขออนุญาตไม่จัดเนอะว่าตัวไหนดีกว่าตัวไหนนะครับอยากให้ไปลองดูกันเองนะครับก็จริงๆอย่างเจ้าตัว Sigma เอยนะครับรวมถึงเจ้าตัว Viltrox ก็สามารถไปลองเล่นในที่ร้าน Snapshot เนาะเรื่องหนึ่งที่ลืมพูดถึงนะครับก็คือด้านของเจ้าตัวราคานั่นเองราคานะครับเจ้าตัว สิบห้า มิล f หนึ่งจุดเจ็ด ตัวนี้นะครับมีราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ไม่รวมโค้ดลดส่วนลดต่างๆนะครับใครสนใจก็สามารถดูที่ตะกร้าของคลิปนี้นั่นเองนะครับโดยรวมแล้วนะครับเจ้าตัว Viltrox สิบห้า มิล f หนึ่งจุดเจ็ด ตัวนี้นะครับหนึ่งแน่นอนเราพูดถึงความคุ้มค่าก่อนแหละความคุ้มค่าของเลนส์ตัวเนี้ย หกพันเก้าร้อย ได้เลนส์สเปคนี้ราคานี้นะครับมันดีมากๆถามว่าเทียบกับคู่แข่งอะเทียบกับเลนส์ญี่ปุ่นเลนส์ค่ายโอเค material ตัวเลนส์ดีไม่เท่าคุณภาพดีไม่เท่าแต่มันไม่ได้ห่างกันระดับที่ราคามันต่างกันอะคุณเทียบกับ Sigma ราคาต่างกันเท่าตัวใช่ป่ะ Sigma มันก็ไม่ได้ดีกว่าเท่าตัวเทียบกับ Sony ในราคาที่ คูณ สี่ เท่า Sony ก็ไม่ได้ดีกว่า สี่ เท่า แต่โอเคแหละ ถ้าคุณต้องการสิ่งที่มันดีที่สุด การที่ไปเลนส์ค่ายมันก็เป็น choice ที่ดี แต่ถ้าคุณมี budget คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากลงทุนกับเลนส์ตัวนี้มาก สิบห้า มิล f หนึ่งจุดเจ็ด ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับ คุณภาพโอเค โฟกัสอ่ะใช้ได้ไม่ได้แบบสุดๆอะไร แต่ overall มันเทียบกับราคานี้ผมก็ไม่อยากจะบ่นอะไรมันเยอะอยากด้วยราคาของมันเนาะ ก็ยังไงผมว่าความคุ้มค่าเป็นเรื่องที่น่าสำคัญ สุดท้ายการได้ภาพมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็ลองไปดูว่าเฮ้ยตัวเองนะครับเหมาะกับเลนส์ตัวนี้หรือไม่นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง The Peak ผมด้วย ส่วนวันนี้ผมเฟิร์สครับตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ